สวัสดีค่ะ พบกับคลิปรีวิวแรกนะคะของ Sherry Jay Blog นะคะ ก็คือคลิปรีวิวกระเป๋าที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็คือใบนี้คือ Coach นะคะ ซื้อมา 3 ปีแล้วค่ะ แต่ว่า โอเคยังใช้ได้เรื่อยๆได้ทุกวันอยู่นะคะ เขาเรียกว่าทรงหมอน 9 นิ้วนะคะ ที่สาวๆชอบเรียกกัน นะคะมาดูข้างในกันดีกว่าว่าช่วงนี้พกอะไรมาบ้าง แรกเลยนะคะกระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์ใช้ของลินนะคะ ตอนนี้ซื้อมาตอนช่วงต้นปีที่ผ่านมานะคะ ผ่านร้านลินที่เซ็นทรัลศาลายานะคะ ก็ สวยดีค่ะ ก็เลยซื้อมาใช้ น่ารักค่ะ แล้วก็มีโทรศัพท์นะคะ ก็มีกระเป๋า ใส่แป้งนะคะ ใส่แป้งแล้วก็ใส่พวกลิปสติกนะคะ เอาไว้เติมแบบระหว่างวันนะคะ ครีมทามือนะคะ ไว้ทามือทาแขนช่วงนี้มือแห้ง เพราะว่า ต้องล้างแอลกอฮอล์เจลบ่อยมาก แล้วก็มีอันนี้เลยแอลกอฮอล์ เป็นแบบสเปรย์นะคะ ฉีดฆ่าเชื้อโรค กับ แล้วก็เป็น คล้องมือนะคะของโค้ชเหมือนกันนะ ใช้แบบสมบุกสมบันมาก เอาไว้ใส่เหรียญนะคะ แล้วก็ใส่พวกแบงค์ปีก แล้วก็จะมีช่องเล็กๆนะ เอาไว้ใส่พวกทิชชู่แอลกอฮอล์นะคะ พกเอาไว้ นะคะ ก็ประมาณนี้ จุเหมือนกันนะคะ ใบเล็กๆ แต่ว่าใส่ของได้หลายอย่างมาก น่ารักดี ค่ะ โอเคค่ะ ขอรีวิวสั้นๆเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ